สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินตลาดชุมพลนะคะ ตลาดใหญ่มากเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งตลาดที่แนะนำนะคะ
กะเพราว่ากะเพรา
อยู่ใกล้บ้าน มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ต้องซื้อ
ผลไม้ค่ะ
บอกเจ้ายุ้ยว่าซื้อมาไม่รู้มันซื้อมา
มันไม่หวานเหรอ
บ่าวจะให้ซื้อที่นู้นมาบอก
ส้มโอค่ะทุกคน
แบ่งกัน ครับ
โรตีสายไหมค่ะ ของขายมากมายเลยค่ะทุกคน ของทอดเยอะแยะเลยนะคะ พริกค่ะ
อยากตามอะไร เป็นอยากกินเหรอ
ไก่ทอดค่ะ ไก่อบ ก็มีนะคะ ผลไม้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นผักนะคะ ผักสด ผลไม้เยอะแยะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นบางอย่างนะคะ นี่ก็อาหารทะเลสดๆค่ะ ร้านนี้สดจริงค่ะทุกคน ทอดมันปลากรายอร่อยนะคะ เคยซื้อไปแล้ว ด้านนี้จะเป็น กุ้งนะคะ ของปลาค่ะ กุ้งค่ะ มีหลายราคานะคะทุกคน กุ้งที่บ้านยังไม่หมดอ่ะ ปลา ซื้อปลาก่อนนะคะ นี่ก็เป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้น่ากินค่ะ เขียวหวาน
กะทิด้วยไหมจ๊ะพี่
ฮะ
กะทิเอาด้วยไหม
ไม่เอาค่ะ
40 บาทจ้า
หวานค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ ไส้กรอก เอาเผ็ด2 หั่นค่ะ สะเดา น้ำปลาหวานก็มีนะคะทุกคน ซูชิค่ะ น่ากินมาก อาหารทะเลดองก็มีนะคะ แซลมอนค่ะทุกคน จัดไปแล้วนะคะ พอแค่นั้นค่ะ อาหารเจ ลอยค่ะทุกคนข้าวเหนียวกลอยก็มีนะคะ
ว่ามันจะหัก
กินข้าวเหนียวกลอยค่ะ
แข็งไม่ได้ เอาไหนเนาะ
เอา เนี่ย ค่ะ
5 บาท5 บาทเลยจ้า
แบบนี้ถ้าเราเอาไปนึ่งได้ไหมแบบไม่ทอดอ่ะ
ได้ค่ะ อันนี้เขาก็นึ่งมาแล้วแบบ
แพ็คเท่าไหร่เอ่ย
140 บาท
เอาแพ็คหนึ่ง
เอาแพ็คหนึ่ง
ค่ะ อาหารเจ
ถ้าพี่ไม่ทาน
ขนมค่ะ เอายำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นเอา35 40ดีจ้า
40
40นะคะ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้ของเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เราก็เตรียมกลับกันแล้วค่ะ ละลายซับจริงๆวันนี้ โอเคนะคะเพื่อนเพื่อน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ตลาดน่าเดินมากๆค่ะ คนเยอะมากของขายก็เยอะมากนะคะ